Heat Stroke ภัยร้ายจากหน้าร้อน ฟังข่าวน่าตกใจนะคะ ช่วงเดือนมีนาเมษาของปีนี้ Heat Stroke สูงกว่าปีที่แล้วถึง สอง เท่า โรค Heat Stroke หรือโรคลมแดดเกิดจากการที่ร่างกายอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อุณหภูมิสูง และได้รับความร้อนมากเกินไป ทำให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติของสมอง ในส่วนการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ทำให้มีอุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบไหลเวียนโลหิตและระบบสมอง หก กลุ่มเสี่ยงป่วยโรค Heat Stroke หนึ่ง ผู้ที่ทำงานหรือกิจกรรมกลางแดด สอง เด็กเล็กและผู้สูงอายุ สาม ผู้ที่มีโรคประจำตัว สี่ ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมาก ห้า ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอ และ หก ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สังเกตตัวเองเมื่อมีอาการเหล่านี้ค่ะ ตัวร้อนจัดไม่มีเหงื่อออก กระหายน้ำมากวิงเวียน ปวดศีรษะคลื่นไส้ เกร็งกล้ามเนื้อหน้ามืด วิธีการป้องกันดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ หกถึงแปด แก้ว ใส่เสื้อผ้าที่ป้องกันแสงแดดหรือระบายอากาศได้ดี หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หก วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น เข้าที่ร่มทันที นอนราบยกขาสูงทั้งสองข้าง ถอดเสื้อผ้าออก หรือปลดให้มากที่สุด ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว ใช้น้ำแข็งประคบตัว และหากอาการไม่ดีขึ้นควรรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที ป้องกันดีกว่ารักษานะคะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกันค่ะ